ประเด็นการคุกคามทางเพศถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ของสังคม กรณีที่มีสสพรรคก้าวไกลสองท่าน ถูกตั้ง กรรมการสอบนะครับเรื่อง จริยธรรมตามข้อบังคับพรรค แล้วก็มีสสท่านหนึ่งถึงขั้นถูกไล่ออกหรือขับออก โดยมติเสียง ส่วนใหญ่นะครับมากกว่าสามในสี่ ส่วนสสอีกคนหนึ่งนั้นนะไม่ติมติไม่ถึงสามในสี่แต่ว่ามันเป็นประเด็นใหญ่ทางสังคม มันจะมีอยู่สองมุมทันทีครับ มุมหนึ่งแน่นอนตัวสสนี่อยู่ยากสสที่ถูกขับออกจากพรรคจะต้องไปหาพรรคใหม่ภายในสามสิบวัน ต้องไปหาพรรคสังกัด ประเด็นก็คือว่าจะไปสังกัดพรรคไหนพรรคไหนจะกล้ารับ นะพรรคใดกล้ารับ เข้าไปก็จะกลับกลายเป็นฉายาของพรรค นะอย่างเช่นพรรคนี้เป็นพรรคคุกคามทางเพศอย่างนี้เป็นต้นเชื่อว่าสังคมจะต้องออกมาแบบนั้น แม้กระทั่งสสพรรคก้าวไกลเอง นะครับในส่วนของสุภาพสตรีก็ยังออกมาแสดงความคิดเห็นในชนิดที่เรียกว่าถึงพริกถึงขิง นะครับถึงขั้นไม่ร่วมกิจกรรมของพรรคถ้าสสที่คุกคามทางเพศนั้นยังไม่ขอโทษอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ถือเป็นมาตรการของพรรคที่เขาเรียกว่า สูงสุดคือการไล่ออก นะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องน่าคิดกันต่อไปคือ กรณีที่มีสส บางคน ซึ่งเป็นเสียงส่วนน้อย นะที่ไม่เห็นด้วยในการขับออกจากพรรค ของสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสองท่านนั้น นะจะมีสส ส่วนน้อยที่ไม่เห็นด้วย ประเด็นมันจะเกิดขึ้นทันทีในพรรคก้าวไกลต่อไปว่าแล้วสสเสียงส่วนน้อย ที่ไม่เห็นด้วยในการขับไล่สสที่คุกคามทางเพศออกจากพรรค แล้วคุณจะอยู่กันยังไง คุณจะอยู่กันยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสสที่เป็นสุภาพสตรีจะมองหน้ามองตากันยังไง เพราะโดยเสียงส่วนใหญ่ นะเขาเห็นอย่างนั้น นะเขาเห็นอย่างนั้นเขาเห็นว่าควรจะต้องขับออกจากพรรคแต่เสียงส่วนน้อยนิด นะอย่างกรณี เสียงส่วนน้อยของกลุ่มคนที่ สสถูกขับ นะครับมีไม่กี่คน ที่ไม่เห็นด้วยในการถูกขับ นะคุณจะอยู่ในสังคมตรงนั้นอย่างไรอันนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องน่าคิดและดูกันต่อไปนะคอยติดตามต่อไปส่วนสสอีกท่านหนึ่งที่ไม่ได้ถูกขับออกจากพรรค แต่ปรากฏว่าพรรคก็มีมติให้ออกมาขอโทษ นะมีมติให้ เยียวยาหรือชดใช้ค่าเสียหาย มีมติ เพื่อที่จะระงับไม่ให้ เกี่ยวข้องหรือดำเนินหรือตำแหน่งใดๆในกิจกรรมของพรรคอย่างนี้เป็นต้น ก็จะมีกลุ่มสสที่เป็นเสียงข้างน้อยอีกเหมือนกัน นะครับเสียงข้างมากก็ถือมากๆนะครับเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมแต่เสียงข้างน้อยที่ไม่เห็นด้วย จะมองหน้าสสหญิงในพรรคก้าวไกลอย่างไร หรือจะมองหน้าสสชายในพรรคก้าวไกลอย่างไร แล้วท่านจะไปต่อสู้ นะครับเรื่องการคุกคามทางเพศตามนโยบายของพรรคได้อย่างไร อันนี้เป็นประเด็นที่สังคมจะต้องติดตามกันต่อไป ผมฝากไว้ครับเรื่องนี้ความจริงแล้วเนี่ยนะเรื่องพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอำนาจกกตในการวินิจฉัยนะ จะต้องไปร้องที่คณะกรรมการจริยธรรมของสภาผู้แทนราษฎร นะผมเนี่ยเคยเป็นอนุกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรอยู่ ไปร้องที่นั่นได้เลยครับ พอ ร้องเสร็จกรรมการจริยธรรมก็จะพิจารณา หากคณะกรรมการจริยธรรมพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง นะก็จะส่งไปที่ปปช เพื่อให้ปปชทำการไต่สวน แล้วก็ยื่น ต่อศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของนักการเมือง นะครับก็จะมีการใช้กระบวนการเหล่านี้หรือไม่จะไปร้องที่ปปชเลยก็ได้นะครับ นะปปชรับเรื่องเสร็จอาจจะรับไว้แล้วก็ส่งมาที่กรรมการจริยธรรมด้วย หรือถ้ายื่นกรรมการจริยธรรมด้วยยื่นปปชด้วยกรรมการจริยธรรมอาจจะขอความเห็นจากปปชด้วยมาประกอบอย่างนี้เป็นต้น นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็น นะแต่ฝากว่าการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นจะต้องมีสำนึก นะครับเป็นสำนึกที่ต้องบอบแบบอะไรบอบบางจริงๆนะบอบบางจริงๆมิฉะนั้นแล้วนะการเป็นผู้แทนผู้แทนราษฎรก็จะไม่มีศักดิ์ศรี นะครับอันนี้ก็ก็ต้องฝากเป็นประเด็นทางสังคมเช่นเดียวกันนะการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นต้องมี จิตสำนึกหรือวุฒิภาวะที่เขาเรียกว่าต้องเร็ว ต้องมีเซนซิทีฟที่เร็ว นะครับถ้าขืนไปอยู่ไปต่อให้ไปอยู่พรรคใดพรรคใดรับไว้ก็จะกลายว่าพรรคนั้นแหละครับเป็นพรรคคุกคามทางเพศอย่างนี้เป็นต้น ครับวันนี้เอาประเด็นนี้มาฝากกันนะครับไม่ต้องการจะว่าใครแต่ต้องการเห็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าพรรคใดนะครับมีจริยธรรมมีคุณธรรมสมที่จะเป็นผู้แทนราษฎรของประชาชนนะครับขอบพระคุณนะครับจำนงไชยมงคลครับไปแล้วครับ